ສະບາຍດີ ຝາກເຊຍໜ້ອຍເດີ້ ຕົວແທນແຂວງອັດຕະປື
น่ะ
ວັນທີຊາວຫ້າແມ່ນຮອບຄັດ
โอเค
ໂດຍ
น้องมะลิเนาะไปประกวดเวทีนางนางสาวท่องเที่ยวเนาะเอ้น้องมะลิโอ้แสงมันจากอัพเลยทางนี้เด้อ ปิดมาทางนี้เออ แสงยังหยอดจนนั้นเขาจะถ่ายให้เบิ่งอีกนะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเพิ่นกำลังกาเกียมกันตะกร้อมันก็ยังกาเกียมกล่องอยู่ เสร็จแสงเสร็จยังเด้พี่น้อง เดี๋ยวบ่ตึกก็สิบินโดรนขึ้นให้เบิ่ง
อัตตปือชื่อเสียงสมคนเขาสา เมื่อข้าได้มา เห็นแล้วพาใจสุขสันต์ ถิ่นฐานประวัติศาสตร์ องอาจเป็นตำนาน แดนวีรชนอาถรรพ์
สบายดีกล่าวสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวตุ้ยกลางนาเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันอ่าพุธเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าบ่าวตุ้ยก็มา แต่ปากเซฮอดแต่วันจันทร์พุ่นแหละพี่น้อง แต่บ่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็เลยบ่ได้ ลงคลิป ซึ่งมามื้อนี้ก็บ่าวตุ้ยก็สิมีอ่า สิว่า สิไปถ่ายให้หลานสาวเนาะเพราะว่าหลานสาวเพิ่นสิ เพิ่นมีความใฝ่ฝันอะนะพี่น้องว่าอยากเข้า ลงประกวดเวทีอ่า นางสาวท่องเที่ยวลาวเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่าเพิ่นก็อยากลงเพิ่นก็แชตหาแต่โดนๆแล้วเพิ่นก็อยากลงเวทีมิสลาวเนาะแต่เพิ่นบ่ได้ลงบ่มีโอกาสได้ลงก็เลยว่าสิมาลงเข้าในเวทีนี้เนาะสิไปแข่งในเวทีนี้แล้วสิสิลอง ไปเบิ่งหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมีความใฝ่ฝัน อ่าว่าอยากไปว่าอยากเดินสายวงการนี้อะนะเพิ่นมักเพิ่นมักทางด้านนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าสิลอง <coughs> ส่งเสริมความฝันเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าบ่าวตุ้ยก็ อ่า เฮ็ดได้ตามเหือแรงของบ่าวตุ้ยนี่แหละซึ่งว่าเพิ่นอยากอ่าเดินสายนี้เนาะเพิ่นเดินสายประกวดก็ สิเฮ็ดสิเฮ็ดให้ความฝันเพิ่นเป็นจริงเนาะว่าซึ่งสิได้หรือบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะก็มีแต่ว่าให้เพิ่นเดินตามความฝันเพิ่นเนาะว่าเพราะว่าเพิ่นมักทางด้านนี้นะพี่น้อง แต่ว่าซึ่งตอนนี้เพิ่นกำลังบ่าวตุ้ยกำลังให้ช่าง เพิ่นมาแต่งหน้าให้เนาะแล้วแต่งหน้าแล้วก็มีจะถ่ายมีสองชุดนะพี่น้อง เป็นชุดลาวชุดไหมลาวและและก็ชุดเผ่าลาวเนาะซึ่งว่าจะใส่ประกอบเข้าในแบบฟอร์ม ส่งให้กองประกวดนะพี่น้อง แล้วถ้าว่าผ่านเข้ารอบแล้วเพิ่นสิขึ้นเอิ้นขึ้นเมือเก็บโตแล้วพี่น้องเนาะ มาเก็บตัวอยู่ที่นำกองประกวดนั่นแหละอยู่เวียงจันทน์นั่นแหละ ซึ่งว่าเป็นจั่งใดก็ฝากติดทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หลานสาวเราแน่นอนแล้วก็ให้บ่าวตู้ยได้มีแรงกำลังใจได้เฮ็ดสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาตลอดนะ ซึ่งตอนนี้เพิ่นกำลังแต่งหน้าอยู่พู้นแหละเรือนของเอื้อยเพิ่นเนาะเรือนของแม่ไมเคิลหั้นเนาะแต่ว่าจักหน่อยบ่าวตู้ยสิไปถ่ายให้เบิ่งเด้อแล้วตอนแรกเราก็สิออกไปถ่ายอันน่ะโปสเตอร์เนาะถ่ายอ่ารูปเพื่อประกอบในแบบฟอร์มให้ส่งให้กองประกวดหั้นแหละพี่น้องเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยว่าเพิ่นแต่งหน้าฮอดไสฮอดไสแหน่เนาะพี่น้องเนาะแล้วตอนแรกเราก็สิพากันออกไปถ่ายถ่ายอ่ารูปหั้นแหละพี่น้องแล้วก็สิเอามาถ่ายแล้วก็สิเอามาลงคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งเด้อเออส่วนรูปเพิ่นก็สิไปประกอบในอันน่ะแบบฟอร์มของของกองประกวดเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งนำกันเลยว่าเพิ่นแต่งหน้าฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเพิ่นกำลังแต่งหน้าโอ้หลานชายก็ยังไข้อยู่เด้ปูตินก็ยังไข้อยู่ปูตินเอ้ยปูตินก็ไข้ล็อกเข็มอยู่เนาะเฮ้ยปูตินเอ้ยบ่ได้สิเซาไข้อะนุ้ยโอ้ยหน้าเขียวลมสิเตียงบ่สิลมสิเตียงบ่โอ้ย <laughs> ปูตินปูตินเอ้ยจ๊ะจ๊ะโอ้ยยิ้มโอ้ยยิ้มหัวโอ้ย <laughs> ปูตินเอ้ยว่ะยังจะจังจะโอ้ยังไข่ลอกเข็มอยู่นี่บ่ดีไข่นี่ไข่แมงแดงบ่ไข่ออกตุ่มว่าปูตินจะไข่ออกตุ่มบ่ดีไว้ที่ไข่หั่นโอ้ยอ๋อทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วเนาะว่าสิถ่ายให้เบิ่งตอนเพิ่นแต่งหน้าก็เลยบ่ได้ถ่ายมันก็ชุลมุนหลายเนาะก็เลยบ่ถ่ายตอนนั้นเนาะก็เลยมาถ่ายเอาตอนมาฮอดวัดตอนสิถ่ายแบบถ่ายให้กองประกวดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปตามเบิ่งกันเลยว่ามีผู้ใดแหน่ผู้ใดแหน่มาเนาะพี่น้องอ่าตอนนี้เราก็มาถ่ายอยู่วัดวัดธาตุเนาะวัดธาตุที่ว่าเป็นวัดของอ่ากุฏอาณานาบรรจุกระดูกของเจ้าไชยาเชษฐาธิราชเนาะอยู่เมืองอ่าไชยเศรษฐาแขวงอัตตปือเนาะพี่น้องนี่เดี๋ยวใช้เบิ่งสบายดี <laughs> อันนี้คือช่างแต่งหน้าเนาะเพิ่นมาแต่งให้น้องมะลิน้องสาวมะลิที่ว่าสิถ่ายให้กองประกวดเพิ่นเนาะ
ฝากเนื้อฝากตัวเด้อ
อันนี้นี่นี่เนาะนางแบบเขาเนาะ <laughs> นี่แหละนางแบบตัวจริงพี่น้องสบายดีนี่ติเอ
แบบใหม่ สบายดีนี่
อ นี่นี่นี่คือเอื้อยเขาเนาะ
นางแบบใหม่
ที่ว่าเพิ่นมานำมาถ่ายเพิ่นอยากมาถ่ายรูปนำเด้พี่น้องก็เลยว่าเออมาโดนๆจะมีโอกาสถ่ายเทื่อนึงก็มาถ่ายนำกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อบัดตอนสร้างตอนนี้ช่างกำลังตั้งกล้องอยู่นี่ นี่เนาะน้องมะลิสร้างมันก็แต่งแต่งหน้าให้โอ้สบายดีนี่น้องมะลิโอ้แสงมันจากอัพเลยทางนี้เด้อปินมาทางนี้เออแสงยังหยอดจนนั้นเขาจะถ่ายให้เบิ่งอีกนะพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นกำลังกาเกียมกันตะกอกมันก็ยังกาเกียมกองอยู่เสร็จแสงเสร็จยังเด้พี่น้องเดี๋ยวบ่ตึกก็สิบินโดรนขึ้นให้เบิ่งแต่ก็สิเก็บบางช็อตบางช็อตให้เบิ่งเทื่อละน้อยละน้อยเนาะเด้น้องชายน้อยเฮาจากเฟซอองปองตะกองเฮา
เด้อ
นี่
ปองโฟโต้
เออเพจอองปองติดต่องานได้ที่เพจอองปองโฟโต้เฮาเนาะที่ว่าเราเคยอ่าร่วมงานกันมาหลายหั้นแหละแต่วันนี้ก็ได้น้องชายเพิ่นมาจัดการให้ <laughs> เขาฮู้แล้ว <laughs> นี่กำลังตั้งค่าเซ็ตกล้องก่อนเนาะเดี๋ยวเราสิสอกโลเคชั่นถ่ายนี่ยังอีกผู้หนึ่งเพิ่นมาเนาะเบ้ <laughs> จะได้เบ้ตามมานี่วัดสถานที่วัดมุมหนึ่งเขาสิถ่ายอย่างนี้แล้วก็สิไปถ่ายอยู่อีกมุมบ่อนหนึ่งเนาะวัดหนึ่งวัดอ่าสวนไชยเศรษฐาอืม
โอเคบ่เห็นของเองได้บ่จะเบิ่งในกล่องนะเครื่อง
ได้ได้แล้ว
คือจะบนฝาเบียร์มันอยากแบบบ่มีเข็มขัดอีกเนาะอันหนึงเนาะ
หน้าที่เสริมคือผู้สาวจับฝากันแสงนางแบบเฮาถือฝากันแสงเฮามาแล้ว <laughs> โอ้ยจะบินมาไวเนาะคักหลายคักหลายจะเบิ่งนี่จับก่อนก่อนเบิ่งนี่จะเบิ่งก่อนเบิ่งเฮ้ยเฮ็ดหน้าที่แทนจะได้นี่เอ้าเขาอยู่บ่แซงนี่เขาอยู่บ่เอ้าเขาอยู่บ่แซงเว้ย
อ้าว หึ
เขาอยู่บ่แซงบ่จับนะเขาอยู่บ่
บ่ได้จับเบิ่งก่อนมันจับไปเลย
เอาเอาของนี่เด้ข่อยเอาเบื้องหลังข่อยเอง
มี มีหน้าที่จับ
แล้วข่อยได้แต่แค่เขาหูข่อยจะ
เออมีหน้าที่จับ เอาเด็กแซงก็ไปอยู่เต็มมักเอาละเดี๋ยวเราจะถ่ายอีกช็อตนึงจะถ่ายมีร้านมองอยู่นี่
ไม่จะได้เออแต่อยู่ได้แต่มันสิงามบอกกันในติ
ค่ำมืดตื้อๆเนาะ อาจจะค่ำเฮา <laughs> งานเฮา เอ๊ะ ฮะปิดกล่องหกโมง <laughs> โหดเกินไฟก็บ่มีได้ฮะสปอตไลท์ก็บ่มี ใส่แสงธรรมศาสตร์สวยใส่แสงกล่องสวยเนี่ยตัวบินโดรนเฮาโอ้
มืด
มืดตื้อ
มืดส่ำนี้ยังทนได้อนาคตไปมืดกว่านี้ก็ยังอยู่ได้
ๆน่ะ อนาคตมืดกว่านี้ยังอยู่ได้เพิ่นว่า เนาะถือว่าเฮาถ่ายแล้วแหละ ชุดที่สองก็แล้วแหละ เดี๋ยวก็สิได้พากันกลับ อืมหิวขนาดซ้ำสิหิว พี่เลี้ยงพี่ช่วย
นี่นี่ได้ไปเลย
พี่เลี้ยงพี่ช่วยเป็นหอบเป็นหอบ
เก็บไปได้เลย
อืมเก็บสิบินแหละ เก็บพร้อมสิบินแหละ
เก็บก่อนสิติ
เป๊ะจะเชี่ยซังสิเอากล้องไป บ่เป๊ะ
มันมืดแล้วบ่ได้นะ
จะเอากล้องถ่ายวิดีโอบ่ ไปยืนบนไฟพุ่นดิไป เอ้ยแจ้งอยู่นี่เด้ได้อยู่เปิดแฟลชเอา
เงินสิบแปด
น่านี่ชุดที่สองเนาะชุดชนเผ่า ชุดที่หนึ่งถ่ายไปแล้วชุดลาว เดี๋ยวพอเห็นหน้ามันมืดพี่น้องเอ้ย
สบายดี
ฝากที่ฝากผลงานที่ <laughs> ฝากส้มฝากเสีย
ฝากส้มฝากเชียร์น้องให้เด้อแขวงอัตตปือ
อ่า แน่
ที่สหาเป็นฮอดครับ
เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน เดี๋ยวเอามาแล้วเอา
สบายดีฝากเชียร์น้องให้เด้อตัวแทนแขวงอัตตปือวันที่สหาเป็นหอบคัด
น่ะ โอเค
โดย
น้องมาลีเนาะไปประกวดเวทีนางนางสาวท่องเที่ยวเนาะ
ขายทั้งเถื่อนและใต้ดิน
อืม
ขายทั้งเถื่อนและรัฐบาลฝากให้เด้อ
<laughs> ไม่ใช่แล้วเออ
ยากเว้าเว้าเว้า สบายดี
มืดตื้อๆกล้องถ่ายเฮาโอ้สู่ส้นขนาด
อ้าวบ่ได้สัมบ่ได้บ่ได้สัมภาษณ์บ่ได้สัมภาษณ์เขานำบ่
ฮะ สัมภาษณ์เราจะจะไหน
สบายดี
อ่า
ชื่อเบ้เด้อ ขายเลขทั้งทั้งเถื่อนแล้วก็ถือกฎหมาย
น่ะ
เออมันมืดขนาดนั้น
น่าจะบ่ถึกคือสิบ่รอดละมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นก็ไปหาเบิ่งเด้อส่งข้าวส่งน้ำให้เด้อ
ของโจเซฟเลย
ขอบจุดสิเอาไปเนาะพี่น้องเนาะสิได้กลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อค่ำมืดตื่นตาแล้ว มื้อหน้าจะสิมาอันนี้ใหม่
ครับแล้ว
โอเค
มีมือบ๊ายบาย เพราะว่าอยู่ต้องพับ
หอบเป็นหอบ
ปืนมีคำลาย
อัตตปือชื่อเสียงสมคนเขาสา เมื่อข้าได้มาเห็นแล้วพาใจสุขสันต์ ถิ่นฐานประวัติศาสตร์องอาจเป็นตำนานแดนวีรชนอาถรรพ์สนะโจรหุกหานต่อสู้มีไส อัตตปือแผ่นดินคำน้ำสุ่ม เฮ็ดเกษตรสุม กสิกรรมทำนาปลูกไม้ ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์พัฒนาสร้างชีวิตใหม่ ค่ำคืนไฟฟ้าหุ่งใสสว่างสวัยทั่วทุกมุมเมือง เซกามานเซกองปองประสานกอดเกี่ยวสัมพันธ์ ผู้หลวงเหยียดยาวตะการงามบรรจงเป็นกำแพงเมืองงามตาดหัวคนน้องไก่โอกทิวทัศน์ประดับเมืองอัตตปือมีหลายเรื่องน่าเหียนหูซอกคนหา อัตตปือมาแล้วบ่อยากเมือ หักเจ้าลายเหลือสาวบัวเครือเมืองไสเศรษฐา นางเป็นสาวครูสอนสั้นประถมศึกษาติดเสน่ห์คำหวานวาจาด้วยใจหักศรัทธามาแล้ว บ่อยากเมือ